สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับ ดูแล้วเข้าใจง่าย แหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เช็คด่วนเงินเข้าบัตรคนจนอีกหนึ่งรอบแล้วนะครับ ในวันที่ 18 พฤษภาคม แจกรวมแล้วสูงสุดประมาณ 2,600 บาท คุณผู้ชมท่านใดที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนต้องดูคลิปนี้ให้ได้นะครับ ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง SATANGMEDIA ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอที่เป็นประโยชน์กับตัวท่านครับ เดี๋ยวขอทวนก่อนนะครับว่าทางรัฐบาลเนี่ยได้มีการแจกตั้งแต่วันที่ 1 15 และ 18 พฤษภาคมสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนนะครับ โดยจะแบ่งเป็น 3 ประเภทนะครับ อย่างแรกคือได้วงเงินเพิ่มซื้อของใช้ที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเพื่อการศึกษาจากร้านธงฟ้าประชารัฐ 200 ถึง 300 บาทต่อเดือนครับ โดย 200 ถึง 300 บาทตรงนี้นะครับไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ต้องใช้เพื่อจ่ายอย่างเดียว อย่างที่ 2 นี้ก็คือค่าเดินทางโดยรถสาธารณะนะครับ ทั้งรถเมล์รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าใต้ดิน รวมถึงรถบขส.และรถไฟประเภทละ 500 บาทต่อคนต่อ 1 เดือนนะครับ ส่วนใหญ่ตรงนี้จะได้เปรียบตรงกรุงเทพมหานครนะ เพราะว่ามีการใช้รถไฟฟ้าเนาะ ต่อมาอย่างที่ 3 นะครับ จะได้วงเงินค่าก๊าซหุงต้ม 45 บาท ให้ต่อเนื่อง 3 เดือน โดยนำบัตรนี้ไปซื้อก๊าซจากร้านที่ร่วมรายการ โดยไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ แต่ใช้เป็นส่วนลด สมมุติว่าคุณซื้อก๊าซนี้มา 100 บาท คุณก็จะได้ส่วนลดไป 45 บาท เป็นแบบนี้ 3 เดือน ส่วนวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้มีการแจกกับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ได้รับเงินคนละ 50 ถึง 100 บาท ตามเกณฑ์รายได้ และคนที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 100 บาทด้วยครับ ส่วนผู้ที่มีรายได้ 30,000 บาทขึ้นไปต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 50 บาทครับสำหรับใครนะครับที่นำบัตรนี้ไปซื้อของ หรือว่าใช้จ่ายผ่านบัตร 100 บาทเนี่ยจะได้การคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม 5 บาทด้วยนะครับ ถ้าใช้จ่ายผ่านบัตร 1,000 บาท จะได้คืน 50 บาท และหากใช้จ่ายผ่านบัตร 10,000 บาท จะได้คืน 500 บาท โดยเงินนะครับจะถูกโอนเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-money ผู้ถือบัตร โดยสามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาจากตู้ ATM ได้นะครับ หรือว่าใช้รูดซื้อสินค้าต่อก็ได้นะครับ กับบริการหรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองครับ แล้ววันที่ 18 พฤษภาคมที่เพิ่มมาสดๆร้อนๆนะครับ ก็คือการเพิ่มค่าน้ำประปา โดยจะให้ 1 ครัวเรือนต่อ 1 เดือนนั่นเองครับ รวมแล้วนะครับเป็นมูลค่า 2,600 บาทสูงสุดเลยสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้นะครับ ก็สามารถไปเช็คในตู้ ATM ได้ว่าวันนี้เงินเข้าหรือยัง รวมถึงสิทธิ์ต่างๆที่ท่านมีเนี่ยสามารถใช้ได้เต็มที่เลยนะครับ หากคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง SATANGMEDIA ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชม ในรายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับ ดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ